สวัสดีครับ กลับมาพบกับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะพูดถึงหลากหลายเทคนิคนะครับที่ใช้ในการสร้างตัวกราฟแบบสวยๆนะครับ มาดูตัว หลักการของเราก่อนแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมมีสมการอันนี้นะครับ สมการก็คือบอกคู่ลำดับ x y นะครับ ซึ่งถ้าทำเสร็จเรียบร้อย เราสามารถใช้สมการตัวนี้นะครับ สร้างออกมาเป็นรูปหัวใจได้นะครับ โดยที่สมการตัวนี้นะครับ ผมเอามาจากตัว เว็บไซต์อันนี้นะครับ ที่อยู่ที่ เอ สอง ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ อ่านะครับ มาดูว่าผมสร้างตัวนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลบตัว xy เดิมทิ้งก่อนนะครับ เริ่มต้นมานะครับ ผมสร้างตัวคอลัมน์ B ขึ้นมานะครับ แล้วให้มีค่าเป็น t โดยที่ค่าที่ผมกำหนดให้นะครับ อันนี้เป็นแบบ degree นะครับ ก็คือมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วคราวนี้นะครับ ผมก็มาสร้างตัวสมการได้นะครับ บอกว่า x เท่ากับ สิบหก ใช่ไหมครับ ก็พิมพ์เท่ากับ สิบหก คูณด้วยฟังก์ชัน sin นะครับ แล้วตัว t ตัวนี้นะครับ t ตัวนี้เป็นแบบ degree นะครับ ส่วนฟังก์ชัน sin ใน Excel นะครับ เราจะต้องใช้ตัวเป็น radian นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ พิมพ์ว่า radian เข้าไป แล้วก็บอกตัว t แบบนี้ นะฮะ แล้วก็ยกกำลัง สาม นะครับ ผมจะได้ค่า x ออกมา แล้วจากนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้นะครับ ตรงจุดสี่เหลี่ยมขวามือด้านล่างเนี่ย ดับเบิลคลิกก็จะเป็นการ Copy สูตรนี้ ลงไปจนจบนะครับ เท่ากับข้อมูลที่มีอยู่ในคอลัมน์ซ้ายมือของมันก็คือตัว t ดูนะครับ ดับเบิลคลิก scroll ลงมาดูได้นะครับ มันก็จะมาจบตรงนี้ สามร้อยหกสิบ พอดี ส่วนตัว y นะครับ ผมก็เขียนเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เท่ากับ สิบสาม คูณด้วย cos ของตัว t นะครับ ที่เป็น radian นะครับ ลบด้วย ห้า คูณด้วย cos ของ สอง คูณตัว radian แล้วก็ t ลบด้วย สอง คูณ cos ของ สาม คูณ radian แล้วก็ t ลบด้วย cos ของ สี่ คูณ radian t อุ๊บตัว t ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็น บี สิบสี่ แล้วผมก็ดับเบิลคลิก เดี๋ยวรอดูตรงที่กราฟนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอเรามีตัว xy เรียบร้อย เห็นไหมครับ ได้เป็นกราฟรูปหัวใจ นะฮะอ่ะคราวนี้ผมสร้างให้ดูตัวกราฟว่ากราฟหัวใจเราต้องเลือกกราฟแบบไหนมาทำนะครับ ผมลบตัวนี้ไว้ก่อน อ่าเราก็บอกว่าเป็นคู่ลำดับ xy นะครับ นะฮะพอผมได้ตัว xy นี้แล้วนะครับ ผมก็มาคลิกที่ insert ตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับ เราต้องเลือกเป็น scatter plot นะครับ อันนี้ไม่ใช่กราฟเส้นนะครับ ต้องอย่าลืมว่ากราฟรูปหัวใจเมื่อกี้นะครับ เราต้องระบุคู่ลำดับ xy ถึงจะ plot ออกมาได้ เพราะฉะนั้นกราฟแบบนี้จะเรียกเป็น scatter นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้อ่าเห็นไหมครับ เราจะได้หัวใจออกมานะครับ แล้วคราวนี้ทำให้ ratio ของแกน x แกน y นะครับ ดูเท่าๆกันหน่อย นะครับ เราก็จะได้หัวใจออกมานะฮะ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเขียนสมการใช่ไหมครับ แต่วิธีการแบบนี้นะครับ อย่างเช่นอะไรจะเกิดขึ้น หากผมต้องการทดลองเปลี่ยนตัวเลข สิบหก กับ สิบสาม ตรงนี้นะครับ ผมก็ต้องมาแก้ค่านะครับ อย่างเช่น สิบหก เปลี่ยนเป็น สิบห้า นะฮะ กด enter ผมก็ต้อง copy สูตรลงมาข้างล่างให้หมดใช่ไหมครับ ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลง ส่วนตัว y ตรงนี้จาก สิบสาม นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนเป็น สิบเก้า เลย ดูว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ผมก็ต้อง copy ลงมาใหม่ นะฮะงั้นค่ารูปหัวใจก็มีการเปลี่ยนเชฟไปเล็กน้อยนะครับ อ่ะอันนี้คือวิธีการเขียนแบบที่หนึ่ง คราวนี้มาดูวิธีแบบที่สองนะครับ ผมจะเขียนโดยใช้ตัวที่เรียกว่าเป็นตัว Data Table นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในตัว What if นะครับ ผมจะทำยังไง เริ่มต้นมานะครับ ตัว T ตรงนี้นะครับ ผมก็ขอ Copy มาก่อน วางไว้ตำแหน่งแถวนี้แล้วกันนะครับ ส่วนตัว xy นะครับ ผมจะต้องมาสร้างไว้ข้างนอกนะครับ ก็คือผมพิมพ์อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ผม make ตัว t ขึ้นมาหนึ่งอันว่าถ้า t เป็น สามสิบ นะครับ ส่วนตัว x นะครับ ผม copy สูตรจากตรงนี้มาได้นะฮะ copy มาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนค่านิดหน่อยก็พอนะครับ ตรงนี้ บี สิบสี่ ก็เปลี่ยนเป็น นะครับ ซี แปด แบบนี้ นะฮะ อ่า ตรงนี้เป็น y ขอโทษนะครับ แล้วส่วนที่เป็น y นะครับ ผมก็ copy มา แล้วก็ นะครับ แปะเข้าไป ตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ซี แปด ให้หมดนะครับ ตัวที่เคยอ้างถึง บี สิบสี่ ก็เปลี่ยนเป็น ซี แปด อ่า ผมก็จะได้ตัวสมการออกมานะครับ ทดสอบดูก่อนนะครับ ว่าถ้า t เป็น สามสิบ นะครับ ค่า x นะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า เท่ากัน ค่า y ก็เท่ากับตัวนี้ อ่า แสดงว่าตอนนี้สูตรเราถูกต้อง จากนั้นนะครับ ผมก็พิมพ์ว่าเท่ากับ ตัวนี้ที่ตรงนี้ แล้วก็เท่ากับ อันนี้ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตัว t นี้ลบทิ้งไป จากนั้น นะครับ ผมจะต้องคลุมหรือว่าเลือกกลุ่มเซลล์ตรงนี้ไว้นะครับ จนถึงข้อมูลตัวสุดท้ายตรงนี้ แล้วก็เลือก Data What if analysis นะครับ เลือก Data table แล้วข้อมูลของเรานะครับ อันนี้จะเป็น input นะครับ เป็นแบบ column input cell ก็คือเราให้ตัว column F นะครับ แทนค่าตัว T ใช่ไหมครับ อย่างนี้เราจะเรียกเป็น column input cell โดยที่ตัว column input cell ตัวสูตรของเรานะครับ เนื่องจาก x กับ y เราที่เขียนตรงนี้นะครับ เชื่อมมาที่ตัว ซี แปด เพราะฉะนั้นตัว ซี แปด เนี่ยคือ column input cell กดโอเค เห็นไหมครับ ค่าที่ได้จากวิธีการสร้างโดย Data Table ก็จะเหมือนกับตัวสร้างโดยสูตรธรรมดานะครับ แต่ข้อดีของการสร้างโดย Data Table นะครับ อย่างเช่นสมมติในนี้นะครับ มีเลข สิบหก สิบสาม เนี่ยนะฮะ ผมสามารถที่จะเปลี่ยนค่าตัวเลขตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ สิบห้า เปลี่ยนออกมาเป็น สิบหก ใหม่นะครับ เปลี่ยนแค่ที่เดียวก็พอ ก็คือสูตรนี้ ส่วน y นะครับ จาก สิบเก้า ก็เปลี่ยนกลับมาเป็น สิบสาม ใหม่นะ สังเกตว่าถ้าเราเปลี่ยนสูตรนะครับ มาดูข้างในของตัวที่เป็น Data Table นะครับ มันจะเป็น Array Formula อยู่นะครับ โดยที่สูตร สอง สูตรนี้นะครับ ที่เอามาใช้เป็นตัวสูตรเพื่อสร้าง Data Table ก็เชื่อมมาจากตัว ซี เก้า กับตัว ซี สิบ นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เปลี่ยนที่ ซี เก้า กับ ซี สิบ ค่าที่อยู่ในตัว Data Table ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะฮะ ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพลอตข้อมูลของตัวที่มาจากการสร้างด้วย Data Table นะฮะ ก็ select ช่วงข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็มา insert แล้วก็ scatter plot นะครับ เราก็เลือกตัว scatter plot ไปนะฮะ เราก็จะได้รูปหัวใจเหมือนกันนะครับ ทำ ratio ให้ดูดีหน่อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวอาจจะเลือกดีไซน์ใหม่นิดนึง เลือกเป็นแบบนี้แล้วกัน ผมจะให้ดูกราฟสองรูปเลย พร้อมๆกันนะฮะ อ่า คราวนี้มาดูเทคนิคการเขียน หากเราใช้ Data Table นะครับ เราจะเขียนสมการได้ง่ายขึ้นเยอะ สมมุตินะครับ เดี๋ยวผมจะแทนที่เลข สิบหก ซึ่งเป็นค่าคงที่นะครับ ด้วยตัวแปรชื่อว่า a ส่วนเลข สิบสาม นะครับ ตรงนี้ให้ชื่อว่า b แล้วกัน เขียนแบบนี้ ตรงนี้ผมพิมพ์เลข สิบหก แล้วก็ตรงนี้ สิบสาม ตรง x ตรงนี้นะครับ ผมเข้ามาแก้สูตร ตรงนี้นะครับ ก็ให้มาอ้างอิงถึงเซลล์นี้แทนนะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับ สิบสาม ตัวนี้ก็มาอ้างอิงถึงเซลล์นี้แทน อ่า ผมแก้แค่นี้นะครับ ดูผิวเผินก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกใช่ไหมฮะ อ่า แต่คราวนี้นะครับ หากผมเปลี่ยน a นะครับ สมมุติเปลี่ยนเป็นเลข สิบ แล้วกัน ทดลองดูนะครับ ดูนะครับ รูปหัวใจที่ background สีฟ้าของเราจะเป็นไง อ่าเห็นไหม shape ของหัวใจก็จะเปลี่ยนไปหน่อยนึงนะครับ สมมุติว่า B ให้เป็น เจ็ด ก็พอ อ่าเราจะได้หัวใจเป็นอีกแบบหนึ่ง เอาละครับสำหรับเทคนิคการเขียนสูตรโดยใช้ Data Table ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ